สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปา มาที่ไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์ที่บ้านเนี่ยนะคะเขาโทรมาเมื่อสักครู่นี้เองค่ะว่า มีต้นไม้มาให้มารับต้นไม้นะคะเพราะว่าไปรษณีย์น่ะหยุดยาวนะคะเปิดทีวันอังคารนู่นเลยแล้วเขาก็แจ้งมาว่า กระถางข้างในที่เขาแพ็คมาตะกร้าเนี่ยมันหลุดนะ ก็เลยมาถึงปุ๊บก็ต้องมาถ่ายคลิปนะคะว่าเป็นยังไงข้างในเสียหายอะไรไหมนะคะโอ้โห พระเจ้าจอร์จ <laughs> ยังไม่ทันเปิดยังไม่ทันแกะเลยค่ะกระถางคว่ำตูดกระถางขึ้นมาข้างบนนู่นปากไปอยู่ไปตูด โอเคเดี๋ยว รับไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ไปบ้านไปแกะดูกันนะคะว่า โอเคค่ะก็มาค่ะมาแกะกันค่ะมาแกะที่บ้านเนาะค่ะหลังจากไปรับที่ไปรษณีย์มาใช่ไหมล่ะ มาดูกันซิว่า ไอ้กระถางข้างในที่มันคว่ำอยู่เนี่ยโอ้มันจะไม่คว่ำได้ไงล่ะคะนี่เพื่อนๆไอ้ที่ยึดมาข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้ยึดอะไรมาเลยเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะคือ ไอ้กระถางที่เขามัดไว้อะมันหลุดออกมาจากที่ยึดนะคะ อ่ะมาดูพร้อมๆกันนะคะ ดูเห็นไหมคะนี่ตูดกระถางนะคะ ความระเนระนาดมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะแม่ค้าเขาบอกว่าเขาแพ็คอย่างดีนะแต่ดูค่ะ ดูดิ มันหลุดออกมาได้ยังไงล่ะใช่ไหมคะ ก็เนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่ ดูเอา ดูนี่ค่ะ คือราคาก็ไม่ได้ถูกนะคะตัวนี้คือปลาสั่งโคโรคาเซีย trini bikini นะคะ ดูแล้วกัน ใบเนี่ยปาต้องตัดทิ้งหมดเลยแต่เดี๋ยวปาจะต้องส่งคลิปเนี่ยเป็นหลักฐานให้แม่ค้าเขาดูนะคะว่าที่เขาบอกว่าเขาแพ็คมาดียึดมาดีแล้วมันเป็นยังไงนะคะนี่แหละค่ะ แล้วก็ดีด้วยนะคะโชคดีของปาที่ ไปรษณีย์เนี่ยเขาโทรแจ้งเพราะว่าเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวจนถึงวันถึงวันจันทร์เปิดอีกทีวันอังคารเลยถ้าไปรษณีย์เขาไม่โทรแจ้งให้ปาไปรับวิ่งไปรับเองที่ไปรษณีย์นะคะ ก็จะต้องค้างอยู่กับไปรษณีย์อีกตั้งหลายวันใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะจริงๆแล้วควรจะเช็คด้วยเนาะว่า มันติดวันหยุดยาวไหมอะไรไหมใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวตัดอันนี้ออกกัน ค่ะเอาละค่ะไหน อันเนี้ยปา คิดว่าเขาเป็นการขุดสดแล้วก็ใส่กระถางชำมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวปาก็จะทำการตัดแล้วก็ลงชำใหม่นะเพื่อนๆเพราะว่าไอ้พวกนี้มันหักยับเยินสักขนาดนี้เนี่ยนะคะเนี่ย ก็ไม่ต้องเอาไว้แล้วล่ะค่ะเอาไปตัดใบทิ้งแล้วชำใหม่ให้เขาแตกใหม่เลยดีกว่านะคะ เนี่ยแต่ว่าเขามีหัวมี รากดีนะคะเดี๋ยว ก็ จะชำใหม่เลย ชำน้ำไปเลย อ้อแล้วก็อันนี้นะคะหลังจากปาปลงปลูกแล้วพอเวลาเขารอดหรือไม่รอดแตกใหม่อะไรยังไงเดี๋ยวปาจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีเนาะ สวัสดีค่ะ